เชื้อโรคมาริหยุดมาริโฮน่าฮวน อัพอัพอืม รู้
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก
ไม่เอา
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
โอเค
แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อินเหรอ
โลกมันกลมนะว่างไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เพลงเรื่องที่ขอ
สั่งแล้ว
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก่อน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  ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
โอ้
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนนุ่นนี่เด็กดีไม่ดื้อรั้นก็นิทานอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปเลยไป
เออมาก็ได้
ไป ออกไป
หยุดนะ มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ยจะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ ฮะ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ย เพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา
ซักซ้ำไม่เปลืองตังค์
แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง
ไม่อยาก
คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิง ว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ครับ
ความเจริญของประเทศชาติเป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงานหรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ถือได้ว่าทุกคนแบ่งหน้าที่กันทำประโยชน์ให้แก่ชาติตามความถนัดและความสามารถ และเกื้อกูลกันและกัน ไม่มีผู้ใดจะอยู่ได้และทำงานให้แก่ประเทศชาติได้ โดยลำพังตนเอง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
พระเจ้าอยู่หัว